ครับ
นะฮะ โอเคพบกับคำถามแรกครับ เขาถามว่า
ครับ
อยาก simplify model แนะนำด้วยครับ เนี่ยต้องเข้าใจคำถามก่อนถ้าคนเคยใช้ solidworks มาแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าน้องใหม่ก็งงๆ simplify คืออะไรวะ ใช่ไหมอยาก simplify model ทำไมต้อง simplify ก่อน
เป็นการวิเคราะห์ครับพี่อยู่ในหมวดของการวิเคราะห์
เหรอ อ๋อโอเค
อยากจะเห็นรูปร่างว่าเราดีไซน์ไปแล้วนะครับ
อืม
รูปร่างของเรารับแรงได้จริงไหมนะครับรับ load ได้จริงไหม
อ่าฮะโอเค อ่าฮะโอเคเชิญพี่หยองนำเสนอเลย
นะครับผมมีตัวอย่างนะครับตัวนี้เป็นตัวเคนนะครับ ผมจะเอาไปทำการวิเคราะห์นะครับว่าผมอาจจะตัดครึ่งนึงนะครับเพื่อมันสมมาตรกันอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเทคนิคนะ
นะครับเพื่อให้การวิเคราะห์ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
โอเค
ครับผมตัดด้วยการ ผมตัดไปแล้วนะครับแล้วก็อัดสเปซลงมานะครับเข้าอยู่ในส่วนของ simulation นะครับ
อืม
New Study ขึ้นมานะครับเป็น static นะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นด้วย solid body นะครับ
ครับ
ชิ้นงานของ part ของเราทุก part นะครับจะกลายเป็น solid body หมดเลย
ครับ
จากปัญหาที่ทางบ้านถามมานะครับอาจจะมีบางชิ้นที่อาจจะเป็น beam นะครับหรือว่าเป็นงาน โลหะแผ่นเป็น shelf นะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวนี้ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น งาน beam นะครับ
อืม
คลิกที่ชิ้นงานนะครับตัวนี้ test at beam เลยนะครับ โอเค
ต้องระบุให้มันเป็นบีม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เสร็จแล้วนะครับอาจจะทดสอบนะครับด้วยการใส่แรงนะครับกำหนดจุดฟิตมาก่อนนะครับ Fit Geometry นะครับก็คือฐานล่างอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ใช้เมาส์สักนิดนึงนะครับอุตส่าห์มาครับพี่ตัวนี้
โอ้โหเนี่ย เครื่องมือสุดยอด
ปั๊บปั๊บมา
สีเล็กพลาดไปเนี่ยโดนข้างบนอยู่ด้วยนะ เห็นไหมยังติดอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
เกือบไปแล้วบนสุดบนสุด
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับพี่ โอเคครับกำหนดจุดฟิตเรียบร้อยครับกดโอเคไป
อันนี้ถ้าคนเคยใช้ซิมมาบ้างต้องรู้เลย
ใช่ครับ
มันเป็น step by step ของการวิเคราะห์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ต่อไปก็ใส่ load ครับพี่
ครับผม
ผมใส่แค่ gravity ก็พอแล้วนะครับ
อืม
เลือกจาก top plane นะครับกดโอเคไป ทีนี้ผมลองกด run เลยนะครับว่าจะ run ออกไหมนะครับ อันนี้ run ไม่ออกนะครับ
ทำไมอ่ะ
สาเหตุเกิดจากในชิ้นงานผมมีทั้งงาน beam และงาน solid
ครับ
เขาถามหาตัว contact นะครับผมอาจจะต้องมาเซตในส่วนของตัว
อ๋อ
contact เพิ่มเติม
อ่าฮะ
กดโอเคไปนะครับ
ถ้าเมื่อก่อนตื่นเต้นนะพอรันแล้วไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยโชว์ dialog อะไรสักอย่างมาชิปหายแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรครับเราค่อยๆแก้ไปครับพี่
อ่า
contact set นะครับผมเซตเป็นตัว manual ละกันนะครับ
ครับ
ใช้นะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น beam นะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ
นั่นเป็นบอล
ครับแล้วก็เลือกเป็นตัว beam นะครับ ข้างบนผมเลือกเลยเป็นก้อน beam นะครับข้างล่างก็คือผิวที่ตัว beam ตัวนี้ contact กัน
ครับ
นะครับ ผิวนี้นะครับมองไม่เห็นก็อาจจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับก็คือคลิกขวานะครับ select other นะครับ เลือกหา face นะครับที่ คนละชื่อน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคไปนะครับ แล้วทีนี้ผมลองกด run อีกหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ
น่าจะ run ออกแล้วนะครับ
ต้องใช้คำว่าน่าจะด้วยเหรอ
น่าจะครับว่า
<laughs>
ชิ้นงานถ้ายิ่งassembly เยอะนะครับผลอาจจะ
ครับ
mate บางช่วงอาจจะตีไม่ได้นะครับ
ฮะ
ก็อาจจะผลอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับก็คือ ที่เขาทางบ้านถามมานะครับก็คือผลลัพธ์ตรงนี้ไม่แสดงนะครับ
อ่าฮะ
ก็เกิดจากสาเหตุตรงนี้นะครับที่ part ที่เราเลือกมาอาจจะ ไม่ใช่ประเภทเดียวกันเพราะว่า default ของตัว
อืม
simulation ก็คือจะเลือกประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับอืม
วิธีแก้ก็ เอาก้อนนี้นะครับกลับไปเป็น solid body นั่นเองนะครับ
อ๋อ เหรอ
ครับแล้วลอง ตัวนี้นะครับ contact เมื่อสักครู่นะครับที่ผมเซตไว้นะครับ เป็น beam กับ solid นะครับก็จะ error ขึ้นเราก็กด delete ทิ้งออกได้เลยนะครับ ทีนี้ลองกด run ใหม่นะครับ
ปรากฏว่า
น่าจะ
ไม่มาทั้งนั้น
ขึ้นนะครับพี่มันต้องขึ้นนะครับ
<laughs>
ก็ขึ้นแล้วนะครับ
โอเค
ผลลัพธ์น่าจะประมาณนี้นะครับ
สามารถเช็ค stress strain displacement ต่างๆได้แล้ว
ได้ นะครับดูการขยับได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ผมใส่แค่ gravity ก็รู้ผลแล้วนะครับว่า อาจจะไม่แข็งแรงนะครับตัวนี้
เหรอ
ครับอันนี้ผมยังไม่ใส่แรงเลยครับพี่ใส่แค่ตัว gravity
แค่น้ำหนักตัวมันเอง
ใช่ครับ
ใช่ปะแค่แรงโน้มถ่วงโลก
ครับผม
โอเคได้นะครับข้อหนึ่งก็เคลียร์เนาะ